ใจอยู่ทะเลแต่ร่างอยู่ไซต์งาน POV ทีมช่างวันจันทร์ อยากไปทะเลแท้นอ ข่อยอยากไปเที่ยวทะเล สุดท้ายก็ได้แค่คิดต้องมาทำงานเหมือนเดิม เฮ้อ ชีวิต งานเคลือบพื้น Epoxy Self-Leveling ขั้นตอนการปาดพุตตี้หน่วยงาน โรงเรียนสารสาสน์ราชพฤกษ์ งานคือเงินเงินคืองานเที่ยวทะเลไม่ได้เงิน แต่ทำงานได้เงิน บริษัท PK Flooring จำกัดบริการติดตั้งงานเคลือบพื้นทุกระบบ สนใจโทร ศูนย์ แปด สาม หก สี่ เก้า เก้า ห้า ห้า สาม คุณเอกขอบคุณค่ะ